โอเคครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกม LINERANGERS อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้จะมาแนะนำออปชันเกียร์นะผมคือออปชันอัปเกรดธาตุนะครับผม เพราะว่ามันมีความสำคัญอย่างไงนะผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนั่นเอง สรุป ก็คือออปชันนี้จะทำให้แบบ เรนเจอร์นั้นโจมตีแรงขึ้นนะครับผมแบบถ้าใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับผม ตัวนี้ผมจะมีคลิปภาพประกอบตอนที่ ยังไม่ใส่ออปชันอัปเกรดธาตุนะครับผม กับตอนอัปเกรดธาตุเดี๋ยวผมจะเทียบกันให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราไปสาธิตให้ดูเลยนะครับผม เดี๋ยวนี้จะตีตอนใส่อัปเกรดธาตุนะครับผม นี่ครับผมด่าน 395 นะครับผมเพราะว่าจะบอสจะมีหลอดเลือดให้เราดูแบบเห็นได้ชัดนะครับผม อันนี้คือตอนใส่อัปเกรดธาตุนะครับผมมาครับ เดี๋ยวผมจะใส่อดัมอะไรให้ดูด้วยนะครับผม เปี้ยงเนี่ยผมก็คือเตลิดครึ่งหลอดนะผมก็คือแรงเวอร์นะผมแรงจริงครับผม <coughs> ไปครับ ต่อไปจะลองใส่อดัมดูนะครับผมเกือบลืมนะอันนี้ยังไม่เปลี่ยนนะผมเดี๋ยวผมไปสาธิตให้ดูก่อนนะครับผมเกือบลืมว่าเราต้องสาธิตให้ดูก่อนว่าแบบก่อนกับหลังนะผมก็คือ before after นะ มาอันนี้คือก่อนที่จะใส่นะผมมา จะได้เห็นในเกือบลืมแล้วเกือบลืม ไปเลยครับอดัมมา บัฟวิ่งเร็วไปหนึ่งทีครับผมกินแอปเปิลแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไปครับดูต่อยนะผม เปี้ยงนะครับผมลดนี่ครับผมก็ดูนะผมลดประมาณไหนก็ดูเอานะครับผม เปี้ยงลดแค่นี้นะครับผมก็ จำไว้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะไปให้ดูตอนที่ใส่เกียร์ อัปเกรดธาตุมานะครับผมว่ามันจะแรงขึ้นขนาดไหนนะผมโอเคครับผมไปผมอัปเกรดธาตุแล้วผมไปสลับมาเนาะผมยังไม่อยาก
อดัมใส่นี้นะ
reset มากเท่าไหร่นะผมเลยสลับกันน่าจะมาลองดูก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคครับผม แต่การทำอย่างนี้ผมก็จะเสียออปชั่นลดเล่ไปนะผมก็จะเสียดายหน่อยนะผมก็ช่างมันแต่มาลองดูครับเผื่อมันแรงขึ้นนะครับผม ไปเลยครับอดัม แม้แร่ผมเพิ่มขึ้นนะครับผมจาก300นะครับผมเพิ่มมาเป็น600ก็จะข้อเสียหน่อยนะผม มาดูว่าจะแรงขึ้นขนาดไหนครับผม เอ้า นี่ครับผมเป็นไงเกือบครึ่งหลอดอันนี้หมัดเดียวนะผม แบบว่าเพิ่มขึ้นยังเห็นได้ชัดเลยนะครับผม สังเกตดีๆเลย เนี่ยเป็นไง2ทีก็เกือบแตกนะผมก็คือแบบแรงจัดจริงๆ ดูดิ3ทีก็คือตายนะครับผม เป็นไงล่ะ ใครมีเกียร์ออปชั่นนี้ ก็สามารถไปใส่ได้นะผม บอกเลยมันแรงจริง เดี๋ยวผมจะลองมาใส่ดูเยอะๆดูนะครับผมเผื่อมันใช้ได้ไงเผื่อมันแรงเงี้ย โอเค ต่อไปดูครับผมโอลิเวอร์เนาะต่อไปลองโอลิเวอร์อะไรลิ้นพันโอลิเวอร์ครับผม กดออกมาไหมเนี่ย ต้องเป็นโอลิเวอร์ก่อนที่จะใส่ option นั้นนะผมคือตอนนี้แหละผมยังไม่ใส่นะครับผม ยังเป็นเกียร์ลีโอนาร์ดอยู่นะครับผมของโอลิเวอร์นะครับผม เอ้ยกดผิดโอ้โหเอาใหม่ชอบมาอัดคลิปตอนดึกวะ
ทุ่มนะผมทำไมเลย
ไปครับผม สุ่มเกียร์จันทาก็เกลืออย่างเดียวเลยนะครับผมตอนเนี้ยเนี่ยต่อยเปี้ยงก็ลดประมาณหนึ่งนะครับผมก็ดูเอานะผมว่าลดเยอะไหมลดน้อยขนาดไหนก็สังเกตดูนะครับผม เดี๋ยวมาสักตัวหนึ่งนะครับผม ดูครับต่อยโอ้นี่สองตัวต่อยพร้อมกันนะครับผม <laughs> อาจจะดูไม่ชัดเจนนะต้องดูมันต่อยตัวเดียวนี่ครับต่อยตัวเดียวเปี้ยงก็ลดประมาณหน่อยหนึ่งนะครับผม แล้วจะไปใส่เกียร์ให้ดูนะครับผม โอเคครับตัดภาพไปตอนใส่แน่นอนแต่จะเพิ่มขึ้นขนาดไหนก็มาดูเอานะครับผม
ไอ้จริงไอ้จริงแน่นอน
ไปเลยครับผม กระโดดบัฟไปหนึ่งทีครับผมดูนะดูต่อยเปี้ยงนี่ครับผมก็แรงขึ้นมายังเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมครับบอกเลยครับว่ามันจะแรงขึ้นจริงๆครับผม จากโอลิเวอร์ damage เบาๆก็ทำให้แรงขึ้นได้นะครับผมนี่ครับผม2ทีก็คือแบบเหลือประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็คือ3ทีก็น่าจะตายนั่นแหละ นั่นไงบอกเลยโคตรแรง เปี้ยงเป็นไงครับผม3ทีก็ตายนะผมโอเค บอกเลยครับว่ามันแรงจริงครับผม ส่วนตำนานแน่นอนเขาใส่ช่องของแบบเกียร์วิ่งนะผมจะมีอัปเกรดธาตุสำหรับแสงมืดนะผม ก็แรงจัดๆบอกให้นะผมโอเค ก็คลิปนี้น่าจะมีประมาณเท่านี้นะผมอาจจะไม่เล่น pvp ให้ดูนะผมก็มาบอกทริคนิดๆหน่อยๆให้นะครับผม โอเคครับผมขอตัวลาไปก่อนละกันใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมโอเคครับบ๊ายบาย let's go.